ที่คลิป ว้าว คนดูเยอะจังเลย Hi everybody. Hi. Good evening everybody. สวัสดีครับ เป็นคำถามที่ใจร้ายจังเลยอ่ะ ถามว่าชื่ออะไรอ่ะ Long time to no see เลยเหรอ เมื่อวานไอเพิ่ง Yesterday I just upload YouTube. How are you? I'm fine. Now I'm waiting to shoot reaction ปลาบนฟ้า with เมนก่อน Now I'm so boring. I just live Instagram to talk with us. สวัสดีครับ Hello เมียนมา สวัสดีจ้า ผมยาวแล้วทุกคนก็เลยต้องแบบเอามันขึ้นไปไม่งั้นรำคาญครับทุกคน กดผิดโทษที คิ้วดูดี ไม่ได้ทำอะไรกับคิ้วเลยดูดิ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ฮะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา คือตอนนี้รอ react กับ RC ก็เลยแบบ นั่งว่างๆอะไรเงี้ย เชื่อครับ เชื่อเรื่องเบอร์นะ แต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ หาเบอร์ไม่ได้จริงๆไปดูดวงมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าหาเบอร์ที่แบบมันตรงไม่ได้ อ้วนไหม ช่วงนี้รู้สึกอ้วนขึ้นนะ ดูแก้มดิ นั่งเล่นตัวนี้นั่งเล่น ดูดิทุกคนสิวขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้คือรอ RC มา สวัสดีไกด์ โอ้วันนี้เพื่อนมาเต็มเลยหรือว่าเป็นเพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์ปะที่ใส่เสื้อสีฟ้าปลาบนฟ้า ปกติอะถ่าย reaction ปลาบนฟ้ากับ RC ใช่ปะก็จะเป็นช่วงดึกๆอะไรเงี้ย Mahal kita ฟิลิปปินส์แฟน สวัสดีครับคิดถึงทุกคนทุกคนถ้าเกิดตอนนี้คิดถึงอะ ดู YouTube ได้ครับดูย้อนแบบคลิปเก่าๆก็ได้ครับ รีวิวช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้เบื่อมากเลยทุกคน <laughs> นี่ว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันก็คือเบื่อเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ทุกคนว่างอ่ะ แบบว่างงานอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พยายามหาอะไรทำใช่แอมมีน้ำมีนวลแอมอ้วนขึ้น วันนี้ก็คือเพิ่งตัดคลิปเปิดของขวัญเสร็จไป ก็ถ้าเกิดทำซับเสร็จก็น่าจะลงครับแต่ว่าก็น่าจะลงประมาณวันจันทร์วันอังคารแหละครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ไปทับซ้อนกับ Reaction Y Destiny แต่ว่า ฉันจะแกล้งเธอถ้าเธอตอบรับ แต่ถ้าเธอไม่ตอบรับฉันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารู้ว่าเธอไม่ว่าง Y Destiny รีวิวหน่อย เอาจริงๆป้าเป็น เรื่องที่ดีนะคือด้วยความที่แบบ มา เรื่องละ2 EP อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความกระชับแต่ว่าจากที่ดูมาทั้งวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสอ่ะก็อยากให้มีเรื่องยาวนะ คุณทำอะไรต่อไปเกี่ยวกับละครโทรทัศน์You can waiting because now I have a project series but now it's COVID-19 during I don't to shooting this series ก็คือมีช่วยแปลให้หน่อยสิก็คือนั่นไง <laughs> คุณบอสไม่สามารถจอยได้ เราเข้าใจบอสเราเข้าใจ Hi Germany, Hi Nepal, Hi International fan, Hi Japan, Germany, China ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโด and thank you for waiting. อ่ะ Hello Peru สวัสดีครับ Hola คิดถึงมากนี่ไงมาไลฟ์ให้หายคิดถึงแล้ว เพราะว่าเราก็คือว่าง คนที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเพื่อว่ารอจะไปถ่าย reaction กับ RC นะครับ ฉันใช้นักแปลเพื่อพูดคุยกับคุณ Thank you. You can speak Spanish? No, I don't speak Spanish, but I can speak English a little bit. You can question to me. Hi Philippines Mabuhay อาร์เจนตินาแฟนว้าวทำไมใส่ hairband บ่อยๆ เอาจริงๆป้ามีอันเดียว ก็คืออันนี้ แต่ว่าก็คือตอนนี้ผมยาวถึงประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็คือจริงๆอ่ะ ปกติพี่ต้องตัดผมแล้ว แต่ว่าซีรีส์อ่ะมันเลื่อนถ่าย ก็เลยกะว่าแบบรอใกล้ๆแล้วก็ตัดผมทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบปล่อยไว้ผมยาวไปก่อน ช่วงนี้อยู่ห้องหรือข้างนอกครับ อยู่ในห้องครับ คุณแบงค์ คุณแบงค์ คุณแบงค์อยากมาไลฟ์ด้วยไหมครับ คุณแบงค์ คุณแบงค์ว่างไหมคุณแบงค์ มีคนเขาคิดถึงคุณแบงค์เต็มเลยนะพี่แบงค์ เพราะว่ามีคนพูดถึงคุณแบงค์ใน Twitter พี่เยอะมากเลย ทำไมฟิลเตอร์มันขึ้นแดงๆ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 หืม What happened? ผมเล่นเกม ถ้าคุณพลาดโอกาสนี้นะ <laughs> อ๋อ อ๋อ ไว้ข้างหน้า ไว้ข้างหน้า พี่ไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆนะแบงค์ นี่คือแบบ ไม่ได้เลย ใช่ มีคนคิดถึงน้องแบงค์บอกว่าทำไมเมื่อไหร่พี่เพชรจะแบบเจอน้องแบงค์อีก จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริงแบบแฟนแฟนต่างประเทศเขาถามมาอะไรเงี้ย แต่น้องแบงค์เขาไม่ค่อยว่างครับ น้องแบงค์เขาคิวแน่นครับ เห็นป่ะวันนี้เขายังคิวแน่นเลยครับ ฟิลเตอร์มันเป็นอะไร เอาใหม่สิ เห็นไหมเห็นไหมมีคนจะคิดถึงน้องแบงค์ น้องแบงค์เขาโตแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเท่าไหร่แล้วนะ เขา จะ19แล้วปะ จริงๆพี่ก็คิดถึงแบงค์แหละเอาจริงๆ แต่ว่าแบบ เนี่ยเราเลิกเล่นเกมมาแป๊บหนึ่งก็ยังได้เลยนะ <laughs> เล่นเกมอะไรอยู่ โอลาเปรู โอ้ว่างงาน มาทำคลิปด้วยกันซิแบบคิดคอนเทนต์มาซิแล้วก็มาทำคลิปห้องพี่ก็ได้มา ก็พี่อยากให้แบงค์แก่ตามพี่เร็วๆ Do you know how to speak English? I speak English a little bit, but you can ask question to me. I can answer a little bit English, but I don't speak English well. ถ้าน้องแบงค์สามารถมาทำคอนเทนต์กับแบงค์พี่ได้ก็ ทัก IG ทักไลน์พี่มาเลย เดี๋ยวไว้ว่ากันว่าจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ มีคลิปให้ใครเหงา ดีจ้า Hola Colombia Love you. Take care. Take care. วันนี้ไม่มีใครไลฟ์กับเราเลยเนี่ยบอสเข้ามาอีกแล้วบอส ว่างไหมบอส น้องเพชรคิดถึงพี่บอสนะครับ แล้วบอสก็หนีไปบอสแกงมาก <laughs> Ti amo เจเกรุซารังเฮโย แต่แล้วอีกสักประมาณแบบ 5-10 นาทีก็ไปแล้วครับ Yeah, stay safe please. Yeah, I just shoot. I think next clip in my YouTube is open gift for my fans. You waiting for this clip นะ This clip is so funny and happy and fulfilled. พี่บอสควรว่างพี่บอสควรว่างกับเพชรพี พี่บอสไลฟ์ด้วยได้ไหมอยากไลฟ์กับพี่บอสครับ แป๊บเดียวก็ได้เพราะว่าเพชรก็จะอยู่แป๊บเดียว ได้ไหม ปิ๊งปิ๊งแล้วนะ ได้ไหม ฉันจะกดไปแล้วนะ อีกรอบนะ ไม่ตอบก็จะกด <laughs> เย้
ฮัลโหล
ทำไรอะใส่แมสทำไมอะ
โสมไม่ได้โกนหนวด
อ๋อ <laughs> ดูหนวดดินี่ก็มีหนวดเห็นไหม
มีสิวด้วย
ฟิลเตอร์สิฟิลเตอร์กดฟิลเตอร์
เตอร์
เขามีฟังก์ชันที่เรียกว่าฟิลเตอร์
อันไหนดี
บอสเห็นไหมพอพี่บอสเข้ามาคนมาดูเป็นพันเลย <laughs> จาก400พี่บอส
เออเตอร์ไหนดีอะ
ไม่มีแบบคิ้วๆเลยเหรอเราอ่ะ
อุ้ยอันนี้อะไร
อันนี้มีขนตา
อุ้ย
ให้กดเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ใช่ให้กดออก
เอาภาพ อ่ะอันนี้แล้วกัน
หน้าแดง ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเป็นโน
อ๋อ เมื่อไหร่จะว่าง <laughs> ถามในไลฟ์ด้วยแหละ
โควิดโควิด
โอ้ยมึงโควิด <laughs> เอาอะไรมาโควิดก่อนช่วงนี้
เนี่ยมาถึงแถวคอนโดข้าพเจ้าแล้วเนี่ย
ก็อยู่ก็ รีบขึ้นรถแล้วก็นั่งรถมานี่เลยแป๊บเดียวไม่โควิดไม่ตาม
นี่ไลฟ์นานยังเนี่ย
เพิ่งไลฟ์เองเพิ่งไลฟ์ไปตอน สามทุ่ม 45
15 นาที
กะจะมา กะจะมาแป๊บเดียวแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยสัก สี่ทุ่ม 15ก็ไปแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนครับ ทำไมพี่บอสพ่ออ้วนขึ้น
จริงเหรอ
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ในขณะที่คุณภูเบศเขาผอมลงผอมลงแล้วนะ
ตอนน้ำหนักลงนะ
ตัวผอมแต่มีตรงนี้ เหมือนกันแหละนี่ก็ตัวมีกล้ามขึ้นแต่ว่าขึ้นนี่
โอเควันนี้จะไปฟิตเนสละ
<laughs>
เดี๋ยววางมันฟิตเลย
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนคุยก่อนช่วงนี้ทำอะไรอยู่อ่ะนี่ไงสอบถามนะเป็นพิธีกรให้นะครับวันนี้ ช่วงนี้คุณบอสทำอะไรอยู่ครับ
นี่ นอนครับแล้วก็ขายป๊อปคอร์น ก็ช่วงนี้มาเล่นเปียโนบ้าง
อืม
แล้วก็เนี่ยว่าจะไป ฟิตเนสละ เหรอมันเห็นชัดเลยเหรอ
เห็นชัดหรือว่าพอพี่บอสเอาผมขึ้นก็ไม่รู้ ไม่หรอกกล้องมันแคบเว้ยเนี่ยถ้าเรากล้องไกล เราก็จะผอม ใช่
ผอมยัง
ผอมแล้ว เพราะพี่บอสเสยปะ ลองมุมนี้สิมุมเดียวกันเนี่ย
เนี่ยผอมเลยมึงเนี่ย
เออ มันเป็นเพราะมุมกล้องเพราะฉะนั้นพี่บอสไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว
ออกต้องออก
<laughs> แล้วช่วงนี้เริ่มถ่ายซีรีส์ยัง
รีวิวกันนอน
นี่ขายของเร็วเรื่องนี้ช่วงนี้เริ่มถ่ายซีรีส์บ้างยังครับ
อ่ะ ซีรีส์ยังเลยเลื่อนหมดเลย
แล้วมีผลงานอะไรที่กำลังจะออกไหม
มีนิติแมน
อ่า
แต่ว่า ออก EP 5หรือ6เนี่ยแหละ
อืม
ตอนนี้ถึงประมาณ EP 3
อ่าฮะอ่าฮะ นี่ผมยาวมากเลยเนี่ย
โอ้นี่ยาว
กองละครเลื่อนเหมือน
เนี่ย
กองละครเลื่อนเหมือนกันก็เลยแบบ ขี้เกียจตัด
ตอนนี้ผมยาวถึงคางแล้ว ดึงออกมา
อืมเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนคิดถึงพี่บอสดีแล้วที่พี่บอสเข้ามา คนจะได้เห็นเฮ้ย เกินไปปะ
ยาวแบบยาวสุด
เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย
ๆยาวถึงปากยาวถึงคางแล้วผมข้างหน้า
เกินไปอันเนี้ย ยาวไป ไม่คิดจะตัดหรอหรือว่ารอแบบ
เรามี
รอทำงานก็ค่อยตัดทีเดียวอย่างเงี้ยหรอ
ออกไปตัด ใช่
พอกันแต่นี่งานนี้ต้องตัดผมสั้นอ่ะผมเกรียนอ่ะ
เหรอ
อืม
สู้
เป็นเด็กมัธยม
ๆเด็กมัธยมอายุ27
ได้อยู่ปะ เออ ในขณะที่ คนที่เล่นด้วยอ่ะ17กับ20 เออ
เราเป็นเด็กโขงในแก๊งเหรอ
ใช่ อุ้ยนี่ spoil ครั้งแรกเลยนะปกติไม่เคยพูดอะไรเลย
สู้
อืมสู้เหมือนกันแล้วของขายดีไหมครับมีอะไรอยากจะฝากขายอีกไหมครับ
ๆอัน มีป๊อปคอร์นครับ Daily Up Daily Up
ทุกวันนี้ยังสามารถซื้อได้นะครับผมป๊อปคอร์นของพี่บอสนะครับผมมีทั้งหมด3รสนะครับผมรสชีสรสคาราเมลแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับผมแนะนำให้ซื้อรสช็อกโกแลตครับเพราะว่าอร่อยครับ อร่อยที่สุด
คือทุกรส
อันอื่นก็อร่อยแต่ว่าเพชรชอบช็อกโกแลตครับเป็นคนที่ไม่ชอบกินช็อกโกแลตแต่ว่ากินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตของพี่บอสแล้วสุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆ from boss น่ารักโอ้
ผม ยาวมาก ยาวสุด
พี่บอสพี่บอสลอง say hi inter fan เร็วเป็นฝรั่ง ภาษาอังกฤษ
Hello Interfan thank you for support me
แค่นี้เหรอ
บางทีสงสารแฟน
ใช่คุณต้องลงนะอย่างน้อยวีคละครั้งก็ยังดี เว้ยแต่จริงๆมีอะไรอยากถามเยอะมากเลยอะจากพี่บอสอะแต่ว่ามันถามในนี้ไม่ได้ <laughs> มันถามในนี้ไม่ได้
กินไปหนึ่งมื้อ จะไปฟิตเนส
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งตื่นตอนบ่าย 3หรือว่าบ่าย 4หรือว่า6 โมงเย็น
ไม่บอก
ทุกคนช่วยว่าพี่บอสหน่อยครับพี่บอสชอบนอนประมาณตี 4ครับ แต่ก็พูดแบบนี้ไม่ได้เนาะการที่บอกว่าพี่ช่วยว่าพี่บอสหน่อยพี่บอสชอบนอนตอนตี 4แล้วทำไมเพชรทีถึงรู้ ก็
เออ เพราะว่าคุณก็นอนตี 4เหมือนกัน หรือเปล่า
ไม่แล้วแต่วันไง เออนี่ไงเล่นเปียโนให้ฟังเร็วเล่นเปียโนสักเพลง เดี๋ยวนะเปียโนก็คืออยู่
อืม
บนตัวเลยเหรอ
ไม่อยู่ตรงโต๊ะข้างหน้า
อ๋อนี่คือนั่งห้องรับแขกเดี๋ยว
นั่งอืม
เออ เออทุกคนร้านข้าวมันไก่ใต้คอนโดพี่บอสอร่อยอร่อย แต่ไม่บอกหรอกว่าคอนโดพี่บอสอยู่ไหน เขาบอกไม่ได้ นี่เราไม่เคยนอนดึกเห็นไหมทุกคนคิดว่าเรานอนดึกเลยนี่พี่บอสเล่นเปียโนให้ทุกคนฟังหน่อยเร็วอย่างน้อยก็มีคนฟัง500คนนะตอนนี้
เหรอ
จัดมาสัก เออ เดี๋ยว โอ้โหมันแบบ ใกล้มาก มาเรามาฟังกัน ทำไมไปจบแบบนี้ล่ะ <laughs> งงเลย เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมพี่บอกเราเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้อะเหมือนเดิมมั้ง
ไม่ความสัมพันธ์ของพวกเราอ่ะอุ๊ย
เฮ้ยอะไร
<laughs> กูล้อเล่นกูล้อเล่น
กูต้องฟิตเนสแล้วอ่ะ หน้าแม่งบวมจริง
คนนี้ทักเหรอ
อืม แต่ก็ตั้งใจอยากฟิตอยู่แล้วล่ะ
อืม เอาจริงการฟิตเนสเป็นอะไรที่ขี้เกียจมากเลยอะ แต่พอเห็นซิกแพคในกระจกแล้วรู้สึกแบบว้าว
เออมึงฟิตเนสอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันก็จะมีหลังจากแค่ทำหลังจากที่ทำ
ต้องทำทุกวันเลย
เข้าใจ บางวันก็ขี้เกียจอ่ะวันนี้เพิ่งกลับมาทำแล้วก็ทำตอนเย็นพี่บอเพชรกินเวจนอ้วกอ่ะ
กินเยอะเกินอ่ะเนี่ย
แบบบางทีกินแล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะกิน แล้วก็แบบจะกินข้าวไม่ได้ มันจะอ้วก แต่นี้กินเวเพิ่มน้ำหนักไง
โอเคเดี๋ยวจะไป นะเดี๋ยวจะไปสั่งข้าวละเดี๋ยวจะสั่งไม่ทัน
สั่งข้าวเดี๋ยวแล้วข้าวมื้อแรกคือตอนกี่โมง
กินไปตอนเย็นแต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่สั่งตอนนี้เดี๋ยวร้านจะปิดหมดแล้ว
ยูนั่นแปลว่าอันนี้คือมื้อเที่ยงใช่ไหมแต่ว่าเป็นมื้อเที่ยงคืน
ใช่ใช่ต้องไปตุนไว้
แล้วก็เย็นของพี่บอสก็คือ เย็นของพี่บอสก็คือตี 5
อืม
<laughs> ทุกคนอาจจะงงเพราะว่าตอนนี้พี่บอสอยู่ อังกฤษนะครับผมเพราะว่าเป็น time zone แบบนี้จริงๆพี่บอสไม่ได้อยู่ไทย
ใช่
ทุกคนห้ามว่าพี่บอสเพราะว่าพี่บอสใช้ไทม์ไลน์ของญี่ปุ่นเอ้ยไทม์ไลน์ของ อเมริกา กูแก้ตัวให้ดีปะ
ดีมาก
<laughs> โอเค งั้นล่ำลาไปด้วยเลยแล้วกันนะล่ำลาพร้อมกันเลย
ได้ คุณที่เข้ามา
เดี๋ยวนี้จะไป
คุยกันนะครับถึงแม้จะไม่ได้คุยด้วยเลย
จริงอย่างน้อยก็นี่อ่ะเนี่ยเอาทั้งสองคนมาให้เห็นนะให้หายคิดถึง หน้าพวกเราก็ยังเลิมๆอยู่ Thank you for watching tonight นะ พี่บอส want to go to eating dinner ใช่ yes, it's dinner for พี่บอส โอเค Can everyone can join to see our live next time. <laughs> Thank you for watching live today. Okay, see you again next clip เอ้ย next clip นะครับ
มี
bye bye ฝันดีนะครับ Good night everyone. Bye bye.